สวัสดีค่ะมดโปรโมชั่นฟอร์ดนะคะ วันนี้มาพบกับมดอีกแล้วนะคะ กับช่องมดโปรโมชั่นฟอร์ดค่ะ วันนี้มดจะมารีวิวนะคะ เจ้าพี่ใหญ่ค่ะของ Ford Everest Wildtrak นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดของ Everest Wildtrak เลยนะคะ ราคาจัดมาอยู่ที่ 1,922,000 บาทนะคะ เป็นรถที่มดเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวพี่ๆมาดูกันค่ะว่าคันนี้เนี่ยมดมีตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าเพิ่มเติมบ้างนะคะ เชิญรับชมเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เจ้า Everest Wildtrak นะคะมดมีตกแต่งเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ พร้อมกับกันชนหน้าให้กับลูกค้าด้วยค่ะ คันนี้เนี่ยลูกค้าเลือกตกแต่งนะคะ เป็นชุดวิกเตอร์นะคะ สไตล์นะคะยุโรปค่ะ คันนี้เนี่ยมีกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะคะ และก็จะมีไฟสิว 3 ดวงด้านบนนะคะ มาพร้อมกับโลโก้วิกเตอร์ด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นไฟ LED นะคะส่วนของไฟ LED นะคะ ด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เพิ่มเติมให้ 2 ดวงค่ะ รับมาพร้อมกับตัวไฟ Matrix LED นะคะ เวลาเปิดไฟแล้วเนี่ยดูสมดุลดูเข้ากันหล่อมากๆเลยค่ะ เสริมหล่อให้กับรถได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ กันชนด้านหน้าเนี่ยมดติดตั้งเป็นทรงวิกเตอร์เหมือนกันค่ะทำสีนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดขอบด้วยนะคะ สีเงินเมทัลลิกแบบนี้นะคะ เพิ่มความดุดันความเท่เข้าไปอีกค่ะ ตัวกันชนนะคะก็เป็นกันชนเข้ารูปค่ะ เป็นเฉพาะของทรงวิกเตอร์เลยนะคะ ในส่วนของส่วนเว้าส่วนโค้งของรถนะคะ แนบสนิททุกจุดเลยค่ะ แล้วก็มีการเจาะรูเซ็นเซอร์ทั้ง 4 จุดด้านหน้านะคะ ก็เข้ารูปค่ะ แล้วก็ตรงรุ่นพอดีเลยค่ะ แล้วก็มาดูกันที่ล้อยางนะคะสำหรับล้อยางนะคะล้อยางของรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสั่งเปลี่ยนค่ะ เป็นล้อแบบนี้เลยค่ะ ทรงแวมไพร์นะคะ ขนาด 20 นิ้วนะคะ รัดมานะคะด้วยยางนะคะซูเมกไทค่ะ เป็นยาง all terrain นะคะ A/T ค่ะ ขนาด 27555R20 หล่อแบบนี้เลยนะคะ ขับขี่ได้ดีทุกพื้นผิวถนนค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นซุ้มล้อทรงวิกเตอร์เหมือนกันค่ะทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีดำเงาวับเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะคะ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะกำลังเหลือๆมากๆเลยนะคะ ส่วนในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยก็จะมี blind spot นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีกล้อง360องศาอยู่ด้วยนะคะ กระจกมองข้างสามารถปรับแล้วก็พับเก็บได้นะคะ ในระบบไฟฟ้าเลยค่ะ มือจับค่ะก็จะเป็นมือจับ Smart Entry Keyless นะคะ ก็เพียงแค่เราเปิดตัวมือจับเนี่ยรถก็สามารถเปิดได้ด้วยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะจะมีการติดตั้ง Ford Pass Connect ไว้ในมือถือของเจ้าของรถทุกท่านเลยนะคะ ดูในส่วนของตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องภายในรถด้วยนะคะ ว่าปริมาณน้ำมันเครื่องนะคะ หรือคุณภาพน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนนะคะ ตอนนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เวลาเราเข้าศูนย์นะคะ บริการตามรอบเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันช่วยเตือนเราด้วยค่ะ รวมไปถึงนะคะเราสามารถนัดหมายนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วยนะคะ ในการเข้ารับบริการแต่ละรอบนะคะและก็เราสามารถ ดูนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยจอดอยู่ตรงไหนนะคะ ได้ผ่าน GPS ของแอปพลิเคชัน Ford Pass ด้วยเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูกันที่ด้านหลังต่อนะคะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะสำหรับเจ้า Everest Wildtrak คันนี้นะคะมดขอแนะนำค่ะในส่วนของภายในนะคะ เพราะว่ามีรีวิวภายนอกเอาให้พี่ๆชมเยอะแล้วค่ะ คันนี้เนี่ยมดตกแต่งภายในได้หรูหรามากๆเลยค่ะมดเพิ่มออปชันในส่วนของตาข่ายกั้นของท้ายรถให้กับลูกค้าด้วยนะคะเวลาที่ลูกค้าวางของแล้วถ้าเราเปิดฝาท้ายไฟฟ้าหรือ kick sensor เนี่ยบางครั้งเราไม่รู้ว่าของจะหล่นลงมาไหมนะคะมดมีติดตั้งตาข่ายกั้นของนะคะ เวลาที่เราวางของไว้ของจะไม่หล่นเวลาที่เราเปิดฝาท้ายนะคะ เพราะว่าจะมีตัวตาข่ายยึดเอาไว้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวตาข่ายเนี่ยเราสามารถวางสิ่งของที่เป็นชิ้นเล็ก ๆ ได้ด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มในส่วนของความสะดวกให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงนะคะ ถาดวางของท้ายรถนะคะ ตรงนี้เนี่ยปิดตรงบริเวณเบาะตอน 3 ให้ด้วยนะคะ เวลาเราวางของเนี่ยเราก็จะไม่ต้องระวังค่ะว่าเบาะตอน 3 จะเปื้อนไหมนะคะ เพราะว่ามดมีติดตั้งในส่วนของถาดวางของท้ายรถให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเบาะตอน 3 พับไฟฟ้าแล้วก็ เปิดไฟฟ้าได้นะคะ ตัวนี้ก็จะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เวลาเราเปิดปิดก็จะง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่ปุ่มกดสัมผัสแค่นั้นเองค่ะ เพียงแค่ปุ่มกดสัมผัสแค่นั้นเองค่ะ ดูแล้วน่าใช้มากๆเลยนะคะ หรูหรานะคะ แล้วก็เหมาะสมกับ ครอบครัวที่เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งนะคะ ต่อไปนะคะ ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าเราเพียงแค่กดปุ่มนี้นะคะ ฝาท้ายก็จะปิดให้ค่ะ ตัวฝาท้ายนะคะจะมีระบบแจมด้วยนะคะ ป้องกันนะคะ เวลาที่กันหนีบเขาเรียกว่ากันหนีบถ้าเกิดว่าโดนเราเนี่ยเขาก็จะยกขึ้นไปได้เองนะคะ แสดงว่าตัวนี้เนี่ยปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะ นี่มดปิดจริงแล้วนะคะ เดี๋ยวมดเสริมในส่วนของกันชนท้ายนิดนึงค่ะ คันนี้จะเป็นกันชนท้ายทรงวิกเตอร์นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์วิกเตอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มี ท่อค่ะ ท่อตรงนี้เนี่ยจะเป็นท่อคู่นะคะ แบบหลอกค่ะ ตัวท่อคู่เนี่ยพี่ๆสามารถเลือกแบบได้นะคะ ว่าจะเป็นแบบทรงนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบทรงกลมก็ได้ค่ะ มดจะมีคอลเลกชันให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย LED แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ๆสำหรับการชมมดรีวิวเจ้า Everest Wildtrak คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆสังเกตเห็นในด้านบนจะไม่มีตัวราวหลังคานะคะ ซึ่งมดนะคะทำการถอดออกไปนะคะ เพื่อทำสีให้เป็นทรง Black Edition ให้กับลูกค้านะคะ ตามที่ลูกค้าได้สั่งงานมดไว้ค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ Ford Next Gen Ranger นะคะ หรือว่าจะเป็น Ford Next Gen Everest หรือว่าจะเป็นเจ้า Everest Wildtrak คันนี้นะคะ พี่ๆนะคะสามารถติดต่อมาหามดได้ที่เบอร์ 0918543993 ค่ะ หรือว่านะคะจะ add ไลน์มานะคะ เพื่อขอโปรโมชั่นนะคะกับทางมดก็ได้ค่ะ ทางมดนะคะมีโปรโมชั่นดีๆ ปังๆ ให้กับพี่ๆทุกท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจะจากไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณนะคะที่ชมคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ